ใครเป็นแบบนี้บ้างครับ แอร์เปิดนิดเดียวก็หนาวขนลุก ฝนตกอากาศเย็นนิดเดียวก็สั่น ต้องรีบไปห่มผ้าห่ม หรือรีบไปใส่เสื้อให้หนาๆ หมอจีนบอกว่าถ้าคุณเป็นแบบนี้บ่อยๆนะ ไม่ใช่แค่ขี้หนาวธรรมดา แต่เป็นคือสัญญาณบอกว่าหยางพร่องแล้วนะครับ ในศาสตร์ของแพทย์แผนจีน หยางคือพลังความร้อน เป็นไฟในร่างกายที่คอยให้ความอบอุ่น ถ้าหยางพร่องเท่ากับว่าร่างกายจะควบคุมอุณหภูมิไม่ได้ จึงรู้สึกหนาวง่าย แม้แต่อากาศที่คนอื่นบอกว่าสบาย สัญญาณร่วมอื่นๆที่มักจะพบนะครับ เช่น มือเท้าเย็น ปวดหลัง ปวดเอว เหนื่อยง่าย ถ่ายเหลวเป็นประจำช่วงเช้า หมอจีนแนะนำก็สามารถมาฝังเข็มบำรุงหยางได้ โดยเฉพาะเส้นไตเส้นม้าม ดื่มน้ำขิงหรือซุปอุ่นๆทุกๆวันนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงน้ำเย็นอาหารดิบ ให้ใส่เสื้อคลุมตอนอยู่ห้องแอร์ ขนลุกบ่อยๆ ไม่ได้แปลว่าผีหลอก อาจจะหมายถึงหยางในร่างกายของคุณเนี่ยกำลังจะดับลงโดยไม่รู้ตัว